เขินจนเสียอาการหนักมาก เก้าสุภัสสรา เผยโมเมนต์เจอหนุ่มฮอต ลั่นแค่เขามองมาก็ยิ้มไม่หุบแล้ว เรียกได้ว่าเป็นนักแสดงสาวสวยมากความสามารถอีกหนึ่งคนสำหรับสาวเก้าสุภัสสรา โดยเจ้าตัวนั้นเริ่มเข้าสู่วงการจากการเริ่มเล่นซีรีส์และโด่งดังจนเป็นที่รู้จักในวงกว้าง จากบทสไปร์ในซีรีส์ฮอร์โมนวัยวาวุ่น ล่าสุด ชาอึนอู สมาชิกวงแอสโทร บินมาร่วมงาน Connect Con ที่เมืองไทย โดยสาวเก้าได้ออกมาเผยโมเมนต์ยิ้มแก้มแตก แบบเก็บอาการไม่อยู่ พร้อมกับระบุแคปชั่นเอาไว้ว่า เข้าใจเวลาคนเขินเสียทรงแล้วค่ะ แค่เขามองมาเราก็ยิ้มไม่หุบแล้ว งานนี้ทำเอาบรรดาแฟนคลับ เข้ามากดไลค์กันอย่างรัวๆ พร้อมกับเข้ามาคอมเมนต์กันอย่างมากมายเลยล่ะค่ะ